สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหนูก็พามาส่องนะคะน้องๆแดนเซอร์นะคะซ้อมนะคะกาโนบอกว่าบ่ไหว ตอนนี้นะคะเราซ้อมโชว์นะคะมีเวลาซ้อมแค่วันเดียวนะคะเนาะหลังจากที่เราไป on tour นะคะห้างานติดกันนะคะโอ้ยสุดยอดแฮงนะคะแม่นิลุยก็อยู่เป็นขวัญกำลังใจให้ลูกๆนะคะก็ขอบคุณบอสด้วยนะคะสำหรับหมูกระทะนะคะยี่สิบชุดสี่สิบถุงพี่น้องแบบเลิศเลิศมาก
ผู้หญิงไปกับผู้ชายท่านี้ อ่ะส่วนผู้ชายจะปุ๊บไปท่านี้ปุ๊บผู้หญิงก็จะไปกับผู้ชายปุ๊บเสร็จปุ๊บผู้หญิงก็จะออกเข้าผู้ชายปุ๊บเป็นคู่ใครคู่มัน อ่ะเราดูนะคู่พี่วินก่อนหนึ่ง
แม่แบบสู้ชีวิต
สองสามสี่ อ่ะ
ฟังหกละหนึ่ง ได้ยินข่าวว่าแน่นอนแต่เมื่อวานตีแม่
สาม สี่
โอ้ย ออกดูโหด
เด้อผู้หญิงผู้ชายไปเดิน แม่อยู่เรา
รถแม่จอดใส่เนี่ย
ยก เข้ากัน
ตอนนี้เป็นเวลาจะตีสี่แล้วนะคะ
ไปเดือนอาจจะได้อาบน้
<laughs> สู้คิด เอาบอกเราบอกมือจักโมง
เออมือบ่ายสอง
นานลืม
บ่ายสองเราไปถึงนู่นเพราะว่าเราจะไปบล็อกก่อน เพราะว่าเรายังไม่บล็อกสักเพลงเลย
เราจะจบตาแล้วก็ไปโดนด่าด้วยกัน
เพราะว่านักดนตรีนักร้องเขาจะไปหาโมงเช้า เพราะว่ามื้อนี้เขาจะบริษัทเลยเขาจะไปหาโมงเช้า
ผู้ชายแยกแบบพัดสีทอง
เข้าไปหาโมงมัน
ปุ๊บถอยแบบพัดสีทองเขามาเลยเขามาปุ๊บแล้วก็กลางจบเสียงตึงเสียงออกนอก
ทองทอง
แม่
สองคือ
พัดนั่นแหละ พัดที่เรา
มินิมอล
พัดที่เรามีนั่นแหละ
แม่
ทองมินิมอล
เอาเข้ากันหนึ่งสองท่าเดิมเอาเข้ากัน
ทองแบบ แบวแวว
แต่
ออกเข่าออกเข่า ผีหลอก
แต่ง
แต่งแต่งแต่ง
เขาเขาอยากไปด้วย ทอดเอวไว้
หน้าแต่ละแม่คือจะตุยแล้ว
ผู้ชายพัด
อันนี้ไปไปต่อ
ผู้ชายออก ไปตอนลงปึ๊บ
แล้วมีเวลาซ้อมโชว์แค่วันเดียวนะคะทุกคน มึงไม่แอนกับสู้ชีวิตค่ะมึงไม่อยากนอนค่ะ
ผู้ชายเขามา อ๋อ ดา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 
บาง บางหนังนี่เหมือน
เดี๋ยวฝ่ายเราลงบทที่จะได้ด้วย
หนานก็มึงไป
ไว้
วันนี้นะคะอยากจะบอกว่าทุกคนทุ่มเทมากนะคะวันนี้เตอร์นะคะกลับมาจากบ้านนะคะหลังจากที่แบบว่าเฮ็ดบุญบ้านแล้วก็มาแต่งหน้าให้แม่นิลุยนะคะแต่เก้าโมงเนาะพี่น้องก็คือไปงานนะแม่งานบุญบั้งไฟนะที่ลงคลิปไปแล้วแล้วกลับมาซ้อมเต้นให้น้องๆต่อ
ตืดใช่ไหม เขากับไปท่านี่พวกภาษาของแทบทั้งหมดเพราะมันลงอย่างนี้ใช่ไหมพวกภาษาของเก้านี่มันลงอย่างนี้ใช่ไหมพวกบิตี้บิตี้เก้านี่ เพิ่มไป น้อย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 น้ อยน้อย ครั้งเดียวนะสะดุ้งกดแล้วก็ไป เตอ เตอ เตอเตอสะดุ้ง กด ปึ๊บ ไปเก็บ มาผู้ชาย เตอเดอเดอเดอ ลองเลือก ใช่ป่ะ ค่ะ
ใช่ของหนูเลยประเทศอะไรกู
เอาแบบซื้อพัดของมาอย่างเดียว
พัดเขาอยู่ใส่
ของนี่เนี่ย
เป็นทางไหน
สวัสดีนักช็อปเรามาอย่าง
พัดเด้อ
เอาพัดด้วยเลย
ปีนี้อย่าลืมพัด
โอเค ทุกคนค่ะอยากบอกนะว่าน้องๆทีมแดนเซอร์นะคะ แล้วก็คุณครูผู้ฝึกแล้วก็แม่นิลุยนะคะ เป็นผู้คุมควบคุมการผลิตนี่ทุ่มเทแห้งนะคะ แต่ละโชว์นะคะ รอบนี้เรามีเวลาแค่หนึ่งวันนะคะ ยังไงก็อยากฝาก เอฟ ซี นะฝากเป็นกำลังใจให้บ้านแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะ รอบที่ ห้าสิบเอ็ด อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกันที่ซื้อตั๋วนาริตะไลที่นี่ทุกรอบนะคะ
โอเคจบแล้ว
เอาเอาเอา กินตากมามืดแล้ว
เขาเลิกแล้วหมอลำมันฝนตก
มันว่า
เลิกแล้ว
ตู้ข่อยดีว่าได้เลิก
ว่าสร้างดี
เปิด
เลิกแล้วกูเสียแล้ว
ลูกคอยบอกให้เลิก
เวลาที่รอคอยบอก
<laughs> ไปแล้วง่วงออกลูกอีกละง่วงออกลูกแม่นิลุยมาเฝ้านะคะแต่เริ่มซ้อม พรุ่งนี้บ่ายสอง
พรุ่งนี้ซะ
บ่ายสองสาม
พรุ่งนี้ก็ได้
มันก็ไหวดอกมันมันพากันเบื่อ
แล้ว
โอเค ขอบคุณทุกคนครับ เอาหน่อยไม่มีเพราะในหนัง
บ่ายสอง
บอกมีสติ
ไม่มีสติไม่ฟัง
หมอ หมอ
สงสัยหมอต้องได้รับการบำบัดแล้วล่ะ
หมอเคคะ
บ้านหมอศัลยกรรมเด้หมอทุบสาร
หมอปลา
อุ้ย อย่าเอ่ยถึงบุคคลที่สาม
หมอฟิตหมอฟิต
เก็บของใส่
เอาพี่ดีนะสุดหนักก็หอยอยู่ห่าง
สุดแต่เอาน้องเกดน้องเกดมันจะไปซ่อม
ระวังลืมนะ
ลืมกระดาษมันโหลดผู้เดียวจะคล้องเอาไว้เอง
หอยแต่ว่าอยู่คือหมูก็เกลียดสุดแล้วสุดหนักก็หอยแต่เสียอยู่ห่าง
มาเสือไปซ่อมเพื่อนว่า น้องเกดนะคะจะเอาชุดไปซ่อมนะคะ
หมดด้วย
ตอนนี้นะคะน้องๆก็กำลังทำอุปกรณ์กันอยู่ นี่ค่ะพี่นุชชุดสีม่วงเนี่ยค่ะ
เพราะว่ามันหลายอันหลายอันหลายอยู่อย่าลืม
ตอนนี้กำลังรังสรรค์หัว
เอาไปอีกตัวนี้ก็ได้เงินหลายแท้
โดยช่างนนท์ คอสตูมบ้านนอก ตอนนี้เปิดกูแล้วค่ะ สภาพ สภาพแต่ละคน คู่กับจะตุยนักเรียนกับจะตุย ผู้ใดว่าในซื้อบัตรซื้อตัวฝ่าวซื้อบัตรซื้อตัวเด้อพี่น้องเด้อรอบที่ห้าสิบเอ็ดนะคะโชว์อลังการงานสร้างซ่อมมือเดียวพี่น้องแต่ว่า
เนี่ย
เอา เอา เออ อยู่นี่เขารับคนพิการในงานพร้อมบอก
มันดึงตาพวกขึ้นแล้ว
แบบเลิศ
แบบบ่ได้นอนเลยค่ะ
เมื่อเช้านี้ไอไปแห่ด้วยใช่ไหม
ไปแห่ด้วยแห่บุญบั้งไฟด้วยไปเอาบุญน้ำเพลิน
ไปเอาบุญน้ำเพลินบุญบั้งไฟ
ในน้ำ ในน้ำอะไร
บ้านแสงทองฟินแล
บ้านแสงทองฟินแลนด์ปิดลำเสิร์ฟบุญบั้งไฟน้ำเพลิน
นด์
สาวผู้ไทยเรนูบุญเดอร์
กลับมาปุ๊บสอมปั๊บ
กลับมาปุ๊บยังไม่ได้งีบค่ะอาบน้ำสระผมมาเต้นต่อ
ต้องขอบพระคุณบอสด้วยนะคะวันนี้อัดฉีดหมูกระทะนะคะยี่สิบชุด
หิวอีกแล้วค่ะเนี่ย
ยี่สิบชุดในนะคะกับทีมงานสี่สิบถุงยี่สิบชุดสี่สิบถุงพี่น้องกินจนท้องแบะ
ไม่ได้กิน
เป็นไงเจ้รอบนี้ อัดแน่นบ่
ลาวแท่งหมดที่ไหนเนี่ย
มันมันทานบ่หลายแต่ว่ามันขับเบือซื่อๆมันอยากนอน
เรามี มีชุดเดียวค่ะ ใช่ค่ะบอจ้ะ
เอาก็มีหา
โอเคกูดไนท์
อันไหน
อันนี้พี่นุซี่นะคะมาเอาชุดให้บอลนะคะ
ซอย มันมีอยู่ถุงเก่ามันดีอยู่ในรังมันอ่ะ
ตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องนะคะอุปกรณ์การใช้นะคะส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมบ้านแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะถ้าอยากให้มาลัยรวมเดี๋ยวหนุ่งนี้จะปักลิงก์ไว้ให้หรือว่าอยากให้ใครสามารถระบุให้ได้ที่เพจนาริตะนะคะโอนเข้าไปแล้วแล้วก็ระบุอยากให้วอซัมห้าร้อยการโนห้าร้อย
ตามแห้งหมดยัง บอสซัมห้าพันใช่ไหมคะ
น้องนนอีกสองพันก็สามารถจะส่งเข้ามาได้ในนาริตะอะไร
บอสซัมห้าพันหรอ
อ่ะได
บอสซัมห้าพัน
้ อ่ะได้
เจอกันเลย
อ่า
ขอบคุณล่วงหน้านะคะ
อันเลิศโอเคค่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้พี่น้อง
เอา